รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า isuzu มังกรทองอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น isuzu มังกรทองตัวแรกๆนะครับ หน้าตะแกรงนะครับ สีสันด้วยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ มีริ้วรอยนะครับ ก็ถือว่าสภาพเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เครื่องดีก็ตีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้นะครับ มีล้อแม็กขอบ สิบแปด ที สามเจ็ด ให้นะครับ จัดทรงมาแล้วนะครับ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ ใครหาอยู่คันนี้ก็น่าจับตานะครับ ราคาพอฟังได้เลยทีเดียวนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ มีพวงมาลัย power เป็น power แท้นะครับ เอช พี วาย แท้นะครับ ขานุ่งขาหน้าถือว่าเดิมนะครับ ภายในนะครับบนตัวคอนโซลหน้าถือว่าสวยไม่แตกไม่บวมนะครับเบาะมีเปลี่ยนผ้าผ้าหุ้มมาใหม่นะครับพวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่ นะครับเบาะแคปไม่ขาดนะครับรถคันนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ อ่าแถวแถวพระบาทนะครับ และส่วนเพื่อนท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับทางเราก็จะมีรถนำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano K นะจ๊ะสวัสดีจ้า